สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกัน ซึ่งในช่วงนี้ก็เริ่มมีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลายๆเรื่องเริ่มเข้าฉายกันแล้วนะครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยและกันนะครับซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องที่น่ารักที่โดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณนพดลครับโดเนทมา ยี่สิบห้า บาท คุณธนวัฒน์ ยี่สิบ บาท คุณแสนศักดิ์ ยี่สิบแปด บาท คุณแสนคม สามสิบ บาท คุณวัชรเดช หนึ่งร้อย บาท และคุณบัณฑิต เก้าสิบเก้า บาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับและสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ครับกับภาพยนตร์เรื่อง กังฟูแพนด้า สี่ ก็เดินทางมาถึงภาคที่ สี่ แล้วครับกับแอนิเมชันแนวแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Universal Pictures เรื่องราวของการต่อสู้ครั้งใหม่ของโปที่จะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่เก่งกาจกว่าภาคก่อนๆอย่าง The Chameleon โดยกังฟูแพนด้าในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ แปด มีนาคมใช้ทุนสร้างไป แปดสิบห้า ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดสิบจุดห้า ล้านเหรียญก็ถือว่าทำรายได้เปิดตัวไปใช้ได้เลยทีเดียวครับเรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญครับถึงจะคุ้มทุนซึ่งดูแล้วรายได้ตอนนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรครับน่าจะสามารถทำรายได้คุ้มทุนไปได้อย่างไม่ยากครับสำหรับกังฟูแพนด้าในภาคนี้ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายใหม่ในสัปดาห์นี้ครับกับ Imaginary ตุ๊กตาซาตานผลงานภาพยนตร์แนวฮอเรอร์เรื่องล่าสุดจากค่ายบรัมเฮาส์และไลออนเกตกับเรื่องราวความสยองขวัญของเพื่อนในจินตนาการในวัยเด็กโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ แปด มีนาคมใช้ทุนสร้างไป สิบสอง ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบ ล้านเหรียญเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับดูแล้วก็น่าจะสามารถทำรายได้คุ้มทุนได้ไม่ยากเท่าไหร่ครับซึ่งใครที่ชอบหนังแนวสยองขวัญของค่ายบรัมเฮาส์เนี่ยตอนนี้เรื่องนี้ก็เข้าฉายในบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ Demon Slayer Kimetsu no Yaiba To the Hashira Training ดาบพิฆาตอสูรปาฏิหาริย์แห่งสายสัมพันธ์สู่การสั่งสอน การกลับมาอีกครั้งของแอนิเมชันแนวแอคชั่นแฟนตาซีสุดฮิตจากประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งในภาคนี้เข้าฉายในญี่ปุ่นมาตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้างและก็สามารถทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านเหรียญ ส่วนเรื่องนี้กำลังจะเข้าฉายบ้านเราวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะครับกับ Bob Marley One Love ภาพยนตร์ชีวประวัติของศิลปินแนวเรเก้ที่โด่งดังมากๆในยุค เจ็ดสิบ อีกหนึ่งผลงานคุณภาพจากค่าย Paramount Picture โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบจุดห้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้หลังจากที่เข้าฉายไปประมาณ สี่ สัปดาห์ครับ ตอนนี้หนังก็เริ่มที่จะเก็บกำไรได้บ้างแล้วล่ะครับ ส่วนใครที่ชื่นชอบหนังสไตล์เอลวิส โบฮีเมียนแรปโซดี้อะไรประมาณนี้ฮะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณไม่ควรพลาดนะครับ จะเข้าฉายบ้านเราวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ครับ ขอแนะนำ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นที่ สิบเก้า บาท จากปกติ สองร้อยเก้า บาท แถม YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทตลอดการใช้งาน ยังไม่พอเรายังแถม วี ไอ ยู Premium ให้อีก หนึ่ง เดือนไปเลย ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์แถมยังเปิดใช้งานพร้อมกันได้อีกด้วย ปิดหน้าจอก็ยังฟังได้ สำหรับใครที่ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วก็สามารถย้ายมาใช้บริการกับเราได้ครับ เรามีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้ไม่ว่าจะรีวิวหนังหรือฟังเพลงก็ไม่มีโฆษณามารบกวนอีกต่อไป พี่ๆน้องคนไหนที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของพวกเรา แอท แคท โฟร์ เค กันนะครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Mobile Suit Gundam SEED Freedom การกลับมาอีกครั้งของแอนิเมชันแนวแอคชั่นดราม่าจากประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งยังคงเป็นเรื่องราวของการต่อสู้เพื่อเอกราชเช่นเคย โดยกันดั้มในภาคนี้เข้าฉายในญี่ปุ่นไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม ปัจจุบันยังไม่มีการเปิดเผยทุนสร้าง และก็ทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสี่จุดหก ล้านเหรียญครับ ส่วนเรื่องนี้รายได้เริ่มนิ่งแล้วนะครับกับ argylle ยอดสายลับภาพยนตร์แนวแอคชั่นคอมเมดี้จากค่าย Universal Picture กับเรื่องราวความวุ่นวายขององค์กรสายลับในนิยายที่กลับกลายมาเป็นเรื่องจริง โดย argylle เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ เก้าสิบสี่จุดหก ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ และรายได้ก็เริ่มที่จะไม่ขยับแล้วด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็คงต้องยอมรับความจริงแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ยังไงก็ขาดทุนแน่ๆแล้วละครับ ส่วนเรื่องนี้เรียกว่ารอดมาได้เพราะเวทีออสการ์เลยครับกับ Poor Things ภาพยนตร์แนวดราม่าเรท อาร์ ที่ทำท่าจะเจ๊งครับตอนแรก แต่พอมีรายชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ถึง สิบเอ็ด สาขาครับ ตอนนี้กระแสก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆฮะ โดย Poor Things เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมแล้วครับ ใช้ทุนสร้างไป สามสิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้ ร้อยแปดจุดสี่ ล้านเหรียญครับ หนังได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็วันนี้แหละฮะเราจะได้ทราบกันแล้วว่า Poor Things จากที่เข้าชิง สิบเอ็ด สาขาเนี่ยจะได้รับรางวัลจริงๆกี่สาขาในเวทีออสการ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มไม่เลิกครับกับ Migration ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวคอมเมดี้จากค่าย Illumination และ Universal Pictures กับเรื่องราวการผจญภัยของครอบครัวเป็ดที่กำลังจะเดินทางจากนิวอิงแลนด์ไปบาฮามาส โดย Migration เข้าฉายในอเมริกามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้วแล้วนะครับ ใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านเหรียญ ก็อย่างที่บอกฮะเรื่องนี้เข้าฉายมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ แต่ว่ารายได้ก็ยังขยับได้เรื่อยๆอยู่ครับ เผลอๆนี่อาจจะถึง สามร้อย ล้านเหรียญเอานะครับ เรื่องนี้ต้องรอติดตามกันดูครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับ Anyone But You เกลียดนักรักซะเลย ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้เรท อาร์ จากค่าย Columbia Pictures ที่เข้าฉายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมปีที่แล้วและเช่นเดียวกันครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไป ยี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สองร้อยสิบสอง ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ได้กำไรหายห่วงไปนานแล้วนะครับ แถมรายได้ก็ยังขยับเพิ่มได้เรื่อยๆอยู่ครับ ก็ถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จเกินคาดมากๆครับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็เกินคาดเหมือนกันครับ แต่ว่าน้อยเกินคาดนะฮะ กับ Madame Web ภาพยนตร์ในแอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Sony Pictures ครับ กับเรื่องราวของซูเปอร์ฮีโร่หญิงที่มาพร้อมกับพลังการมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า โดย Madame Web เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ใช้ทุนสร้างไป แปดสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบหกจุดหก ล้านเหรียญครับ โอ้โห Madame Web เข้าฉายมาประมาณ สี่ สัปดาห์แล้วครับ รายได้ยังไม่ถึงร้อยล้านเหรียญเลยครับ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้อย่างน้อยสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนนะครับ แต่สัปดาห์ล่าสุดเก็บเพิ่มมาได้แค่เพียง ห้า ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ดูแล้วสถานการณ์ของ Madame Web ตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับ ไปต่อกันที่ขวัญใจมหาชนครับกับ Dune Part Two การกลับมาอีกครั้งของภาพยนตร์แอคชั่นแฟนตาซีจากค่าย Warner Brothers ที่สร้างขึ้นจากนวนิยายสุดฮิตของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ตโดย Dune Part Two เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้ต้องทำให้ได้สักประมาณ สี่ร้อย ล้านเหรียญถึงจะคุ้มทุนครับ ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เต็มทีแล้วครับ คือถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ คาดว่าสัปดาห์หน้ายังไง Dune ก็น่าจะคุ้มทุนแล้วครับ ขึ้นอยู่ที่ว่าจะสามารถทำกำไรไปได้มากน้อยขนาดไหนเท่านั้นเองครับ ก็รอติดตามกันยาวๆครับสำหรับ Dune Part Two กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับเริ่มจากเรื่องนี้ครับกับเกจิคนฆ่าผีภาพยนตร์แนวฮอเรอร์กับเรื่องราวของหมอผีฝึกหัดโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ สอง ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องเหมรยภาพยนตร์แนวฮอเรอร์ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของเอกชัยศรีวิชัยที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องพี่นาคสี่ภาพยนตร์แนวสยองขวัญคอมเมดี้จากค่ายไฟว์สตาร์ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์พี่นาคสี่นี้ต้องขออภัยนะฮะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมรายงานไปว่ารายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลมันผิดพลาดนะฮะสัปดาห์ที่แล้วรายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ล้านบาทครับซึ่งสัปดาห์นี้ฮะหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านของจริงแล้วนะครับซึ่งดูแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงครับว่าพี่นาคในภาคนี้จะเป็นหนังพี่นาคที่ทำรายได้สูงที่สุดในบรรดาสี่ภาคครับ ปิดท้ายกับภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่เรื่องภูพานสะอื้นครับภาพยนตร์แนวดราม่าต่อต้านยาเสพติดที่เข้าฉายเฉพาะบางโรงเท่านั้นไปเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคมครับปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง